อยู่ใกล้ยิ่งต้องระวัง คอยบอกตัวเองว่าไม่มีสิทธิ์ไม่ควรคิดหวังให้เกินกว่านั้น แต่จะเก็บไว้ไม่พูดออกไป จะดีกว่า ที่ว่าใช้ จะคอยดูเธอนั้นอยู่ห่างๆอย่ากังวลใจ
Rokok aja.
โอ้ย
เปลี่ยนชื่อ
มันเป็นเป็นเจออย่างแหละ
ชื่อเมกะตอน
มันมันคือแมงอะไรอย่างนั้น
เมกะตอนคือดาวของ ทางฟอร์เมอร์
อ๋อ
แมงกะพรุนที่มันเป็นแมงของทรานส์ฟอร์เมอร์
ไม่ใช่มันเป็นดาวชื่อดาวเมกะตอน
แล้ว
ดาวของดาวฟอร์เมอร์ ที่อีนั่นเป็นคนสร้างอีอีที่มันเป็น
อ๋ออีอีเดี๋ยวมันยิงกันอ่ะ
เม
เราก็จะกล้าว่าจะเป็นได้
ออปติมัสพา จะได้หนังไว้ไว้กี่ไว้จบแล้วมันมีแล้วภาคสอง
ไม่แม่มัน แค่กูดอ่ะ
น่าจะมีอยู่กันนะเชื่อกูนะแก
โอ้ยสอบคือกู โอ้ยไม่ตีหรอ
ไปดู
Watch out!
ต้องไปดูในโฮมกูผักเลย
บีบีเอาปืนมาให้เขาดู
ในขนาดต่อ แล้วต่อ
ต้องไปดูผู้ผักเลยในโฮม ชอบ
ก็กด ได้ซื้อซีดีมาดูแล้วแต่
ดูกับใครจ้ะ
เนี่ย
ดูบ้านคนเดียว
อ๋อโอเค รอต่อไป
มีประเด็น
อืมชอบสร้างประเด็น
หน้านี่มีหน้านี่มี
Marked a location.
แม่นแม่น
นะครับมาหน้านี้เลยแสดงแสดง
แสดงหันตายกันอยู่
อันนี้จะแสดงมันแห่แห่ไม่แน่พี่
อ้าวควาย
แค่เดินระเบิดกับแฮนี่ นั่งอยู่ปลายปลายหลังคาเขาเลยนะ
มันโผล่หัวมาวะ
แน่ ไอ้แน่พี่ ไม่คิดอ้อมมาตัวนี้มีตัวอ้อมปะ อ้อมซ้ายมาวะได้ไหมไอ้มากเราอ้อมซ้าย
อืมไม่ต้องใช่
มุมแม่มันโดนว่ะซ้าย โดนกันระวังโดนซ้าย
ถ้ามันอยู่ราคา
เดี๋ยว แฮเด่นที่สุดเลยกับเปิดอยู่
ถ้ามันอยู่ราคายิงยิงไม่ได้ อันนี้มันยิงอะไรปะมันอย่างข้างยิงกับมันบอกโผล่มันยิงปะ ถ้าผม โดนละราคา มีในบ้านไอ้แสดง
ให้แม่งต้อง โอ้ย เป็นนอกๆเด้อดึงได้
ไอตัวไอตัวไอตัวเช็ดน็อก เช็ดน็อกตัวเช็ดน็อก
มาเรามาดึงมือ
อันอย่ามายิงแม่นก็แบบมาแห้งหรอกมัน
มันยาเด้อมันยา
มันจะเช็ดหรอนี่ช่วยกัน นี่ก็มีอ่ะ
มาแล้วชิดแล้วไม่ชิดพี่ไม่ชิดหน้าบ้าน
ดึงเหมือนกัน
โอ้เลือด
ไม่หามัน อ้อมก็ดีก็ปะ
ไอ้มาเล่นอ้อมอันนี้ก็ดีจ้ะ
เออ
ไม่สี่ของเขากับบ้าน
อ้อมคุยใช่ไหมเลย
เยอะชิบหาย โอ้โห เล่นบ่เป็น เล่นโบซี่เล่นตายตลอด เล่นแล้วเครียด โอ้ไม่เหรอ อะไรอะไร อะไรปะเว้ยถ้าเจ โอ้โหโจ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีบ้าน ลงไหนบ้านตัดเลยบ้านโดดโดดโดดหน่อย
จัดเลย
ตัดเลยบ้านแบกด้วยแบกด้วย
อ่าปัตตานีฝนตกว่า
เออตรงนี้เบาเบาเบาลงแต่น้ำขึ้นสูงมากเลย
อ๋อ
พี่อยู่ไหนตอนนี้
เอ้ยเป็นเออ อยู่ สมุทรปราการแต่บ้านจริงๆอยู่นครศรีธรรมราช
โอเคเพื่อน
แต่ตอนนี้อยู่สมุทรปราการ
โอเคทำงานอะไรพี่
ทำงานทำงาน
พี่ เลี้ยงเลี้ยงไก่ยังสองตัว เดี๋ยวต้องเลี้ยงนะพี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องเลี้ยงไม่มีอะไรจะกินไม่เลี้ยง ได้กินไข่ก็พอแล้ว
เออ ไม่ผิดหวังมากเลยเนี่ย
โอ้โหเพื่อน
ผิดไม่ไม่ผิดผิดหวังตอนที่มันมันมันไปสามจังหวัดชายแดนอ่ะทำไมไม่มีเหตุคาร์บอมไม่ฆ่า
โอ้โหพี่ โอ้โหพี่ทำไงพี่เยอะชิบหาย
ทหารเยอะ
เออโหปิดถนนจะผมจะออกไม่ได้เนี่ย มันปิดหมดเลย จะออกทางไหนไม่รู้
อืมแม่งมาทีมาทีเดือดร้อนทั้งประเทศอะมาทีสองสามจังหวัดเนี่ยเดือดร้อนหมดเลย
โอ้โห ใช่พี่
จะรักโจรใต้มากขึ้นเนี่ยถ้ามันระเบิดรถนายกเนี่ย
โอ้โหมันมีหมดเลยพี่เครื่องเครื่องดักเสียงเครื่องตัดเสียงอะไรมันมีหมด
อืม
มันทำอะไรไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ผมผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมันรั่วมันจะหายไง
<laughs> อืมเราก็ลงเดือดนะแต่ไม่มีคนลง
อืมลงไหนหมดแล้วนะ
I got supplies.
อินโฟ
เดี๋ยวนะ มันมีบอท
I got supplies.
ไอ้นี่คนนะคนว่าบอท จากคนนะ
คนเหรอ
บนหัว ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไกล
คนคนคน นอกออกหนึ่ง
โอเค
มันอยู่ไหนไม่รู้
อ่าวเฮียมาจากไหนวะเนี่ย มันกะลงแล้วไหลแน่เลย ไอ้พวกนี้มันไม่กล้า
อะไรนะพี่
พวกนี้มันไม่กล้างัดดีแต่พวกติ๋มอะนั่งหลอยเวลาเขาก็วิ่งข้ามถนนน่ะ
ใช่ใช่ นั่นน่ะมันลงบ้านสามแยกเนี่ยมันลง
Marked a location.
แต่ไม่รู้คนมันเพื่อนมันอยู่ไหน
ใช่น่าจะ
มีมีเกราะสามยังพี่เกราะสามมีตรงนี้
ได้ได้ได้ละ
โอเค
ฝั่งนี้มี เสียงปืน
Watch out!
นี่กระตุก เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่น่าน่าจะคนอะ
ของฝั่งนี้มียูซี่เนี่ย
ไม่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 บอทไม่ยิงอูซี่จำไว้บอทไม่ยิงอูซี่
ใช่ใช่มันอยู่ฝั่งนี้ มันยิงเรียดด้วยเมื่อกี้เลยพี่
โอเค
กวนตีนกวนตีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอนะพี่
ใช่ใช่ใช่ น่าจะเพื่อนมัน
ผมรอ
โอเคกำลังไปกำลังไป
นี่ไง อันนี้ อันนี้
อยู่โซนนี้
Watch out!
ระวังระวังระเบิด หลังคาหลังคา ได้ได้
บอทไม่ยิงอูซี่มึงโง่
ถ้ายิง
มึงบ้าหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> อะไรของเขาเนี่ย ไอพี่บ้านบ้านอ่า
อืม
ท่าเรือ
Watch out!
ฝั่งนี้
ท่าเรือใหญ่มีมีใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ได้ยินเสียงปืนมันอยู่ วันนี้คุณกินน้ำกระท่อมแล้วหรือยัง
โอ้ผมไม่กินน้ำพี่
ผมไม่กินน้ำโอ้หายาก
จริงจริง ผมผมผมไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเนี่ย
โอ้ยไอ้ยมันไม่ใช่ยาเสพติดมันถูกกฎหมาย
<laughs> ฮ่าฮ่าถูกกฎหมายผมผมผมดื่มดื่มเป็นยาเป็นยา
เออ
ล้างกระเพาะ
อืมเนี่ยยังไม่เดือดเลยเนี่ยนั่งรอกว่าจะ โอ้ยกว่าจะเดือดกว่าจะแห้ง
โอ้โห
กว่าจะได้กิน มาต้มแล้วก็ต้องเอามาทำน้ำเย็นอีก
โอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันดักมันดัก
หลบได้ไหม
หลบได้ มันมันไปซ้ายนะซ้ายซ้ายซ้ายพี่เลย สวย มีอีกตัว สวยสอง นั่นไงเพื่อนมันมาแล้วมันอยู่มันขึ้นเนิน มันรออยู่ ไม่ไม่ทันวาง
ไอ้ลูกอีติ๋มเนี่ย อืมมันมันชอบตัง หลังโล่เหรอ
สโมกเดินคู่ป่ะ
ไม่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  เราเดินเราโล่ง
รอเลย ใช่ทำงานเนี่ย
มันต้องออก
นั่นนะมันสโมกซ้ายนะ เอ้ย
ไม่ออกผมก็ไม่ออกอ่ะเออ ระวังระเบิดนะ
บอดบอดนี่บอด มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่โรงโรงรถ
ที่เดียวกันหรือเปล่าวะ อยู่นี่นี่นี่ตอน
Watch out! โอเคโอเค
มันคนละตี้เหรอ
ฝั่งซ้ายโรงโรงรถเนี่ยมีใส่เสื้อสีขาวนะ เฮ้ยมันมันรวมตี้เปล่าพวกนี้
เออนี่ลากไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
น่าจะรวมตี้นะพี่ โอ้ไม่ถึงสโมกนี่หว่า